ようこそ。
ฉากนี้ป่าวะที่ไอ้ตั้นมันร้อง อุ้ยโอ้โหไอ้ตั้นโคตรชัด
ทำไมวะ
<laughs> ไอ้เหี้ยมัน
กูถือช็อตกัน
อ๋อ
มันมองกำแพงมาเลยอ่ะ
เอ็งกำลังมองหาร้านบริการเติมเกมอยู่ใช่ไหม นี่เลย Clever Pay เติมง่ายได้โคตรไว เติมได้ทั้ง Valorant Genshin และเกมมือถือสุดฮิตใส่โค้ด JEDDOO ลดเพิ่มอีก สามเปอร์เซ็นต์ทันที แถมใส่โค้ดได้ทุกครั้งที่เติม จะเปย์ให้ตัวเองหรือจะเปย์ให้สาวก็คุ้มเพราะเปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาด ต้องที่ Clever Pay
ผมล็อกรอผมล็อกรอนี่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 ตรงนี้มา
ซ้ายตั้นซ้าย
ยิงให้กูหน่อยยิงให้กูหน่อย
สองตัวเลยสองตัวเลยสองตัวเลยสวยอีกตัวนึงนั่นแหละไอตัวนึงอยู่นั่นแหละ
ตายไปหนึ่ง ปาดเลยปาดแปดปาดแปด ปาดแปด
เอ้
สวย
ย
ไม่โลนี่หว่า
แท็กมือแท็กมือ
แปะแปะแปะอะฮะอะไรวะ
วู้ฮู้ ไอ้แสบ กูมาช่วยมึงละกูเอง ตายไป
สวย
เล่นกับเพื่อนไอ้ไอ้บอมโมเดล
เฮ้ย
เอ เอฟ เค ใครวะ
ไอ้ตั้น
ไอ้ตั้น
แจ็คแม่งกูเดินติดมึงตลอดเลยวะ
นายมัวแต่ส่อง
กำลังเคี้ยวข้าวอยู่เลย ไม่ต้องเคี้ยวข้าวอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงอะไรอ่ะ
วางเลยครับเพื่อน
จะดูในสโมว่ามีคนไหมไง
จินตนาการ
เฮ้ย
ฟังฟังกูดูหลัง
ไปมีคนมาซ้ายมือกูทาง
ไอสัตว์แมป
เฮ้ยเฮ้ย
ปล่อยงงแมปเด้อ
โอ้ยติดไฟโว้ยติดไฟโว้ย
โอ้กูโดนแฟดใครอะบอกกูที
แปดกูเองนี่แหละ
มึงจะปาใส่กูทำเหี้ยอะไร
ตรงนั้นตรงนั้นตรงนี้
ตาย
ปา
สวย สวยพี่สวยแท็กมือแท็กมือ
แท็กแท็กแท็ก
เอ้ย
แจ็คแม่งไม่คึกคืนเหมือนตอนนั้นเลยวะ ไม่เหมือนเดิมวะ
แก่แล้ว
อืมแจ็คโตขึ้นแล้ว
เออ
อ๋อไม่มีใครมากลาง
ตาย
กูตก
เลย
ไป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 
กูตก เอ้ยบอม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 
ขวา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 ตายขวาตายซ้ายก็มีโอ้ซ้ายตายอีก
โอ้ยตายตายตาย
เอ้ยมีสองตัวมีสองตัวสุดท้าย
อยู่กลางของตัว
เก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 
เออ
ไหวหรือเปล่าเบบี้
มีตัว
กลับมากลับมา
ไม่ได้บอมบอมบอม
ผมเองทุกคนอย่าตื่นตระหนก
อยู่ขวาเหรอวะ
เอออยู่ขวา
เฮ้ย
อุ้ย
ยิงมัด
ซ้าย
เอ้าเข้าหัวเฉย
แท็กมือไหมไม่มีใครแท็กเลยรอบนี้
แท็กมือแท็กมือ
วู้
แปะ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 
ไม่ว่า
ห้องข้างในอะไอ้แสบแอบล็อกซ้ายไว้แสบล็อกซ้ายไว้
ลองค่อยน้อย
แฟดตั้นแฟด
ตายอะตาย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 
แฟด เข้า
กูเดินต่อกูเดินแรง
โอ้เยี่ยมันไม่โดนแฟดเลยว่ะแจ็ค
ต้องมาหลบหลังเสาอะ
เฮ้ย bomb drop
กูโดน
อู้ แรงมาก
อ้าว
มึงโดดลงมาไม่โดนหัวมึงไงวะ
นั่นน่ะดิ ไม่ไหวเงาโผล่ ตัวหนึ่ง
เฮ้ยนั่นซ้ายปะ
no info ว่ะ no info no info เฮ้ยได้ไงเห็นแล้วเห็นโผล่เฮ้ย
อ๋อไม่โดน
เอ็นที
เกือบแนว
พี่ชาย
แท็กมือ
กลางมีกลางมีกาพื้อ
ไปกลาง
กระโดกกระดกกระดก
เป็นออฟหรือเปล่าแฟดไปก่อนไม่รู้โดนไหม อ้าวโดนเฉย
เฮ้ยเอาปืนเอาปืน
เพื่อนผมผม
ปาแฟด
เทสวยเทสวยเทสวย
โอ้
อ๋อกลางเยอะว่ะ
เฮียกูวิ่งมากูตายเลย
ตายอีกหนึ่ง
กลางเพียบเลย
โอเคเพื่อนจัดไปเฮ้ย
เฮ้ย
เออไม่เป็นใจทักอย่าง
แม่งล็อกซ้ายแน่เลย
แต่สูงว่ะ นี่ไงล่ะ
ขวาเปล่าวะ
ซ้ายมา โอ้คม
ไปหลังไอ้โด
เฮ้ยเงียบ
ตัวลองยิงไก่ให้ดูหน่อยดิ
หลัง
อย่า
หลัง
อู้เนี่ยเสียสมาธิหมดพวกนาย
เห็นแล้ว
ทำอะไรลงไป
โอ้โหทะลุส
เฮ้ย
เนี่ยไอ้เหี้ยยังไม่เกิน
โมกใส่กูอีก
อันนั้นกูไม่เจอว่ะ
เฮ้ยซ้ายเอ
ยายกูยายแล้วไอ้เหี้ย
สแนปสวยสแนปสวย
ระวังมาจากทางบ้านเราอะ
สองสองใจเย็น
นี่กูอยู่ฝั่งนี้ให้
ตัวท้ายตัวท้าย
สวยพีทีสวย
เย
สวย
ตั้นเดี๋ยวออกมาตั้นเดี๋ยวออกมา
้ วางไว้บนหลังไก่ดิเบสวาง
เห็นแล้ว เฮ้ย
เออ
บนหลังไก่
แพน
เอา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  เอาเอาเอา
เอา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 
เอากูลืมปุ่มแพน
เจอคนนี้ติดเล่นจะได้
ขวาบน
เฮ้ยแพนปุ่มไหนแล้วอ่ะ
เอาไปหมุนเอาไปหมุนบนมือทำหาอะไร คือเอามาไปหมุนบนมือทำไมวะ
เฮ้ยกูกูกดทุกปุ่มเลยไม่แพนละที ไปดิวะ
ขวาบนเปียกเห็นเปล่าขวาบน
อุ้ยโอ้โหจะตายอยู่แล้วอะ สวย
สวยเวียด
แพนปุ่มไหนนะ E
ที่เออ
เฮ้ยมีหลังมีหลังมีหลังมันมีหลังตัวหนึ่งมั้ง
ดูหลังให้ เออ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 
โอ้
อุ้ยเอาว่ะ
สวย
ตรงนี้มีทางเหมือนกันนะเนี่ยเนี่ยสาย
อ๋อคนนี้อ๋อเหรอมีเหรอไอ้กูเพิ่งรู้เนี่ย
เออ
ขวา
กระโดดหลอกกระโดดหลอก
เดี๋ยวกูว่ามึงมึงเล่นคอ
โดนทนายมา
ตามต้านหน่อยตามต้านหน่อย
โอ้ พูดยังไงวะ นี่ไงฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
โด
เอาตัวอะไรอ่ะ
กดอะไรอ่ะ
ไอ้บอก อยากรู้ไหมยี่สิบ
กูกดทุกปุ่มเอาโยนปืนทิ้ง
เรียบร้อยเน็ตกู
คนละความหมายเดียวกัน
ที่เมนตัว
โอ้โห ไอ้เหี้ยโดนแฟดและยิงกู
ถ้ากูล็อกไว้
ไหนบอกมันต้องตายไง
ถ้ากูล็อกไว้มันกูจะรอดไหม
โอ้ย
สวยดิ
เฮ้ย
ขวาขวา
ขวาขวาขวา
โอ้โหแม่งเอาออฟยิงหัวกูได้ด้วยไอ้
ตรงเสาซ้ายมือ
อุ้ย
สัตว์เอา
อุ้ยเหี้ยแม่งมาแล้วไง
โหดเกินเห็นไหม
แม่งมาแล้วไงเหี้ยนี่
บีมันเปิดสโมคเข้ามาแล้วอ่ะ
แต่มันก็ยังไม่เข้าเลย
โอ้ย
โอ้ยเฮียออฟอีกแล้วไอ้สัตว์รำคาญว่ะ
โลเฟียสไอ้นั่นโลไอ้นั่นโลแน่เดินไปเลย
เฮ้ยอะ
เดินได้เดินได้
อะไรอะไอ้เหี้ยมันกูยังไม่เห็นตัวมาเลย
ว่าหว่องไม่น่าใช่แล้ว หว่องไม่น่าใช่แล้วไอ้เฮีย
เอา คนไปไหนบอสมันไม่มีหวานไหม
โอ้โหโปรไฟล์
เออไอ้หมอนั่นโลไอ้หมอนั่นโล
โอ้ โหตรงนี้กูไปกับมึงเลยดีกว่า
เพื่อนระวัง
เฮ้ยวินได้อยู่โลโลโลสวยเฟียสสวย
ระวังไอ้วองเพื่อนระวังไอ้วอง
โอ้โห
ไอ้เฮียหว่องมันคมมากไอ้เฮียมันเหมือนรู้แล้วก็ล็อกมาเลย
ไอ้หว่องล็อกไอ้หว่องล็อกแล้วไอ้หว่องล็อกแล้ว
เออ ไอ้วอง ไอ้วองวอแฮก
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
ไอ้วองวอแฮก
ไอ้หว่องวอเฮกไอ้เฮียหว่องหว่องหว่อง
ไอ้วอง
เฮ้ยทำไมมันสโคปกลางวะตั้น
ไอ้วองมาแอบเปิดไม่ตีมอง
ดูดิ เฮียบองไอ้สัตว์
โอ้โหกูถามจริงปืนนี้ มึงคิดดูนะแจ็ค อีกฝั่งหนึ่งอ่ะมันโจรมันซื้อออฟมาแล้วมันไม่ได้ใส่เกราะ กูยิงหัวมันไม่ตาย แล้วกูยิงเข้าตัวอีกสี่นัดรวมเป็นห้านัดลบเก้า
ไหนลองลองไปแตกบีดิ
เฮ้ย สวยเปียด เปียมีอีกเปียมีอีก
มีคนมีคนที่โลมาก
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮียบอง
ไอ้เต้นมึงเห็นปะ
ไอออฟอากาโมโต้ไอ้เหี้ย
ถอยก่อนก็ได้
ไอ้วงวอย
เฮีย เฮียบอง
แม่บอก
ระวัง
ตายบองตายมีโอกาสชนะ โอเค
ไอ้วงวอยแฮกจริง อุ้ยโอ้โหใช่หรอ
ตื้อไปมองโดนทะลุสโมกมาเป๊ะ
เออ ล็อกหัวด้วย
แม่งยิงยันหัว
เฮียออฟวิ่ง
เอาแพ้เหรอ
แพ้แล้ว
ตรงนี้ก็มีกูอยู่
จี จี
แปดศัตรูมากสุด
นี่อ่ะจอมพีชีพ
กูหน่วยช่วยฆ่าไม่ทำเฮียอะไรเลยยกเว้นยิงให้มันเจ็บ
ดันตั้งแต่ไปตายอ่ะแพ้เลย
กูดันน้อยแจ็คเมื่อกี้แจ็คดันอ่ะ
อ๋อเออว่ะเจอแล้วสาเหตุ
มันก็ยิงไม่ทวนนี่หว่า หรือเรากากวะเพื่อน
ไม่แน่
สาเหตุ
ไม่ใช่อ่ะไอ้เหี้ย มือกูกำลังมาเลยนะไอ้สัตว์ แต่แบบ พอแม่งจับออฟทีแม่ง เปลี่ยนหมดเลยขนาดกูแอบอยู่ในมุมแม่งยังไม่ได้เลย
ไม่เยอะเลย
เฮ้ยกูว่ามันแฮกจริงเพื่อน ดูดิมันไอ้ที่มันเดินมาเหมือนรู้ว่าไม่มีใครล็อกรอมันอะเนี่ยดูดิพอไอ้เฟียสหันหลังปุ๊บไอ้เหี้ยแม่งเดิน โอเคกูว่า wallhack ชัดแบบชัดเลยจากนี้ โอ้
ว่าปฏิหาร
น่าแล้วมันหันไปมองไอ้แจ็คด้วยนะข้างหลัง
ไม่ตัวบูลลี่เลน
ดูดิ ไอ้เหี้ย กูว่าใช่เพื่อน กูว่าใช่
อ๋อ
ได้ไฮไลท์
อากาลีก็เฮียกูเจอลัมเบิล
เจอกะหรี่
แล้วลัมเบิลเล่นไหน
ดูดิไอ้เหี้ยมัน โอ้โห วางเป้าอย่างเป๊ะ
อาจจะฟุก
ฟุกเยอะจังอ่ะ
ดูดิไอ้เหี้ยกระดงกระโดดปาระเบิดอะไรถือไม่กลัวว่าแบบจะมีโผล่ออกมาเลยอ่ะดูดิเฮ้ยมันมีมุมที่ควรจะเช็คอยู่นะเว้ยแต่แม่งก็แบบ แม่งก็ไม่เช็คอ่ะไอ้เหี้ยแม่งเอาแบบเอาระเบิดปาเนี่ยแล้วก็เล็งล็อกรอโอ้โหดูดิ ชัวร์เพื่อน ชัวร์แล้วไอ้เหี้ยเนี่ย ทำทรงเนียน
พอจับออกแค่นั้นแหละเหรอเกมเปลี่ยน เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ
ดูดิ โอ้โหแล้วแม่งแม่งรู้ทุกที่เลยอะ ฉากนี้ป่าวะที่ไอ้ตั้นมันร้อง อุ้ยโอ้โหไอ้ตั้นโคตรชัด
ทำไมวะ
<laughs> ไอ้เหี้ยมัน
<laughs> กูสืบทัดกัน
อ๋อ ที่กูที่ไอ้ตั้นบอก
มันมองกำแพงมาเลยอะ
ที่ตั้นบอกให้กูล็อกให้อ่ะแต่
จริงเหรอ
เออ
ที่จริงกูมองกำแพงไอ้ตั้นเพราะกูกลัว
<laughs>
ไอ้เหี้ยมันมองกำแพงเลาะไปหามึงเลยอะตอนที่มึงที่มึงบอกว่ามันสโคปมันยิงทันได้ยังไงอะ
นั่นแหละไอ้เหี้ย
มันมีฉากวิ่งไถ่กูเลยโดเดี๋ยวรอดูเลยทางหลังอ่ะมันจะมีตัววิ่งไถ่กำแพงมามั้ง
เนี่ย
กูยิงหัวได้
ลาดบู ยัน ตายไป
โอ้มันยิงกูทะลุสโมกด้วยเหี้ยวอง
เสียงดังเปล่า
แต่มันไม่ได้ด้วยว่ะ
โอ้โหดูดิแล้วพอแฟงเดินมาปุ๊บทำทรงทำทรงดัก
แล้วฉากฉากยิงทะลุกำแพงมึงอ่ะ
เฮ้ยไอ้วองไอ้วองมันเปิดวอ
<laughs>
ไอ้วองหน้าวองหน้า
<laughs>
เนี่ยมันมันมันให้อีกตัวหนึ่งเดินตลอดเลยเว้ย
อ๋อก็บอกชี้ชี้เหรอ
เออเหมือนมันคุยกับเพื่อนมันอะ ว่าแบบเอ้ยมันอยู่ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ให้เพื่อนเดินไปก่อนแล้วตัวเองก็ทำแบบเป็นทรงเทรดอะ แล้วมันมันจะได้ดูว่าแบบไม่น่าสงสัยว่าแบบเนียนอะ
เออ
act react แบบ ไม่ได้ไม่ react นี่เขาเรียกอะไรนะ acting อะ
acting
โอ้ไอ้วอง
แม่งเอ้ยเพื่อนกูจะได้แต้มหนึ่งพันอยู่แล้ว
<laughs> โดนตบเลยเจอแฮกคุมกำเนิดเข้าไปพี่แกก็รอบไปสามเจ็ดก่อนจากกันไปนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วเปิดแจ้งเตือนเปิดกระดิ่งกดกระดิ่งกิ้งกิ้งไว้ให้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้แล้วทุกคนครับอย่าลืมเก้าอี้นะจ๊ะบ๊ายบาย